ดีเจียงใหม่เจ้าสวัสดีเจ้ามื้อนี้เข้ามาตำบักหงอยู่เชียงใหม่พี่น้องโอ้ยมาหอดเชียงใหม่ก็ยังมากินตำบักหงอยู่เนาะบ่ได้กินข้าวซอยเด้อเห็นมากระไดอื้อก่อนสิไปสิมาสิไปหน้ามาหลัง นี่ กินน้ำอันน้ำอมฤตก่อน มันดีอย่างนี้นี่เองอากาศเชียงใหม่เจียงใหม่เจียงไฮ้เจียงใหม่โอ้ยเคยมาแต่เชียงไฮ้แต่เชียงใหม่ผมต้องเคยมาพี่น้องเธอแหละนี่ละ เมื่อนี้มาตำบักฮุง วันนี้มาบ้านคุณแม่นะครับผมก็ ไม่รู้ว่าจะกลับบ้านได้ไหมในวันนี้เพราะว่าเข้ามาในนี้เลิกมากเพราะว่าเปิดไปแล้วป่องหนึ่งอาจจะกลับไม่ถึงทาง ตำบักฮุงนี่ไม่ได้ตำด่วนแล้วน้ำปลาร้ายั่วๆพี่น้องสีเข้มข้นนี่เห็นป่ะนี่ เดี๋ยวเด้อมาพริกก่อนเนาะ มาหมู่บ้านนี่มาทำบุญ หนีไพ่หนีอันรีไพ่ทางการเมืองพี่น้องบัดหามาพี่แล้วสิได้ประโยชน์ประโยชน์อย่างแน่ มาธุระอืม มากก็ได้ประโยชน์จะได้บ่ได้มาเล่นมาหัวบ่ได้มาไล่สาระมาโตมาเตได้พี่น้องเพชรบ่นี่แม่ว่าพี่เพชรบ่นี่
เผ็ด ตำเผ็ดเผ็ดมันสิแซ่บ
เนาะ ใส่อีกมันจะนัว
ใส่ตามอายุ
ใส่ตามอายุ
ดีดี
ใส่ตามอายุไปเลย อันนี้เขาอยู่อำเภออย่างนี้แม่อำเภออะไร
จอมทองอำเภอจอมทอง
อำเภอจอมทองจังหวัดเชียงใหม่ มองส้นไม่ข่อยพี่น้องมองส้นมองลี่ข่อยแล้วข่อยเห็นแล้ว บักพริกอันนี้เป็นตะเพชรตาเดือดดีแท้เขียวๆเนาะ มือกับเจอกัน อย่างก่อตลาดอย่างก่อลานลานมันบ่
แม่น ระยองเหรอ
ระยองพรุ่งนี้คอนเสิร์ตระยอง มือเนี่ยคอนเสิร์ตอยู่จังหวัดระยองพี่น้องเพราะฉะนั้นแล้ว
อยู่ ระยอง
เขาต้องบินกลับอีก มาธุระธุรัง ไม่เคยมาเชียงใหม่นะปกติไปแต่เชียงรายวันนี้มาก็โอเคอยู่เมื่อคืนเนี่ยอากาศหนาวหนาวไปนอนอ่ะรีสอร์ทน้ำกระบอยห้อน เกียบแม่นไต่ทรมานกว่าเก่า แม่นมาเที่ยวแล้วมาถูกทรมานบุหนาวสั่นพี่น้อง อาบน้ำกะโอ้ยป่ามาขอพันอยู่หนาวกับหนาว ก็ไม่ยังแต่ว่ามีชีวิตที่ว่าดีสนุกสนานดีพี่น้อง สนุกสนานบันเทิงศิลป์ดี นาตีกับเมื่อคืนนี่ก็จะไปใส่มา อยู่เทิงเขาเทิงดอยก็ยังหนีจากเฮาอยู่เรื่องเงือกคัก เมื่อคืนที่ไหนมา
นอนอยู่ห้องจ้า
ตอบซิ ตอบบอสบิ๊กซิ เธอไปทำอะไรมา
นอนอยู่ข้างๆ
แล้วเธอเป็นขาลอยๆนะวันวันนี้เธอเดินเธอก็เป็นตกป่องตลอดนะ
มัน กินเบื่ออะไร
ฮะเมื่อคืนที่ล่างหนึ่ง สอง สองชั่วโมง เหมือนเกี้ยงตับวะ สมสม บักหน้าเข้าตีแม่นี่มันบอหรือบักหน้าตลาด
แม่ ผักนาวเฮา ผักนาวเฮาหลายต้นผุนลงไปพุ่น
วันนี้มาเชียงใหม่มาปันมูลแม่จะปันมูลให้
อืม
ปันพูดให้
ได้มังได้เรียกเอาเลย
ไปเลือกเอา
อืม
ไม่บ่ขาดบุ
อื้อหือ
เปรี้ยวแล้วนี่มาเลย โคกนี้ต้องยั่ว โคกนี้ต้องยั่วพี่น้อง กินได้ก็กินกินไม่ได้ก็บีเข้าป่าแค่นั้นแหละ
ยิ้มให้กันที่ต้องนำนะ
กินไปที่ห้องน้ำ น้ำมันก็ไหลแห้งอยู่ดอก นิดนึง บ่เข้มดอกเนาะ ปลาแดก ปลาแดกเลือดอยู่ ปลาแดกเลือดเลือดเปิดเสืออยู่
มันตำง่ายไปนะบ่ตำมะฮุ่งนะ
ฮะ
ตำง่ายไปนะบ่ตำมะฮุ่งอ่ะ
เอามันยากกว่านั้นทีชีวิต
เร็วเร็วแท้
มันบ่ได้อันมึงจะว่ากูเฮ็ดโดยบ่เนี่ย ตี
บอกมันเร็วเกิน
จากละมึงจะว่ากูเฮ็ดโดยบ่นี่กูหูอยู่นะ บอกเลยว่า อาร์ตี้มาดูสีเร็วๆนี่ เข้มแต่หน้าบ่นี่มึงมา
เละ ปาด ปาดตำมะฮุ่งแม่ปาด
อาชีพเก่าได้นี่ เหมือนพ่อค้าเด้โจร ชิมดูสิ เลิศมาก นัวมาก นัวถึงพริกถึงขิงมากใส่บักถั่วนิดนึง ใส่ลงถั่วแฟบให้มันมีสีสัน มาพี่น้อง มาไก่ปันได้กับมาตาบอกฮงไปกันได้ อ่ามันขาดไปไหนเนาะ
เพชรไงหลังเลย
ผิดไงหลังตกน้ำ นี่นะครับ ตำมะรุ่ง ไป เราก็จะคุยลงนี้เลยนะครับ อู้แลเอ็นเอ็น
อือหืออ๋อเสียวฟัน
จักแสบว่าแสบเด้อโอสาเอาผู้น้องป้องไป ให้ดูก่อนสีสัน รสชาติค่าว่ากันหน้าตาไว้เป็นเป็นหลัก นี่นะครับป๊าบ ไหนดูซิเสร็จเรียบร้อยนะครับผมส้มตำนะเชียงใหม่อำเภอ
จอมทอง
จอมทองนะครับผมแต่เราคือจอมโจรจ้านะพี่น้อง เอาเอากระปุกมายัดใส่นี่บอกเลย
เอาเลยนะ
เอากระปุกมาตุยใส่
อ๋อ อือหือ
อืม เลือด ลูกพญาเลือด กับเลือดซ้ำนี่ สามสองหนึ่งไป ลุย